สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งนะครับ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างการออกกำลังกายในช่วงวัยกลางคน กับความเสี่ยงที่จะเป็นอัลไซเมอร์ในอนาคตครับ ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยมาจาก Medical News Today นะครับ มีงานวิจัยใหม่จากสเปนเลย เขาศึกษาเรื่องนี้กันแบบเฉพาะทางมากๆ คำถามก็คือว่า การที่เราขยับตัวมากขึ้น ขยับร่างกายมากขึ้นช่วงอายุสัก 45-65 เนี่ย มันจะไปช่วยปกป้องสมองเราได้ยังไงบ้าง ลองมาดูกันครับ คือเรารู้อยู่แล้วล่ะครับว่าออกกำลังกายมันดีต่อสุขภาพโดยรวมเนาะ แต่งานวิจัยชิ้นนี้เหมือนจะชี้ไปที่ประโยชน์แบบว่าเฉพาะเจาะจงกับอัลไซเมอร์เลย มีอะไรเด่นๆบ้างครับ
ค่ะ คือข้อค้นพบที่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ก็คือ การที่เราเพิ่มการออกกำลังกาย ในช่วงวัยกลางคนเนี่ยแหละค่ะ
อืม
45-65 ปี มันไปสัมพันธ์กับการลดลงของโปรตีนตัวหนึ่งในสมอง ชื่อเบต้าอะไมลอยด์นะคะ
อ๋อ เบต้าอะไมลอยด์
ใช่ค่ะ โปรตีนตัวนี้มันถ้าสะสมมาก ๆ ก็ไม่ดี เหมือนเป็นตัวบ่งชี้อัลไซเมอร์อย่างหนึ่งเลยค่ะ
แล้วทำไมต้องเน้นวัยกลางคนล่ะครับ มันมีอะไรพิเศษในช่วงวัยนี้ล่ะครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คืองานวิจัยเขาชี้ว่าวัยกลางคนเนี่ยเป็นช่วงเวลาสำคัญมาก ๆ ที่พยาธิสภาพของอัลไซเมอร์หรือการเปลี่ยนแปลงที่จะนำไปสู่โรคอะค่ะ มันเริ่มก่อตัวเริ่มสะสมในสมองเราแล้ว แบบเงียบ ๆ เลยนะคะ
สะสมเงียบๆ หมายถึงว่ายังไม่มีอาการ
ใช่ค่ะ อาจจะนานเป็น 10 10 ปีเลยด้วยซ้ำก่อนที่เราจะเห็นอาการทางคลินิกจริง ๆ เขาเลยมองว่าช่วงนี้เป็นเหมือนหน้าต่างแห่งโอกาสนะคะ ที่เราจะเข้าไปป้องกันได้
อ๋อ เป็นโอกาสให้เราเข้าไปจัดการก่อนที่มันจะสายเกินไป
ประมาณนั้นเลยค่ะ ผลการศึกษาก็ชัดเจนนะคะ คนที่เพิ่มการออกกำลังกายตามที่ WHO แนะนำมีระดับเบต้าอะไมลอยด์ในสมองน้อยกว่าจริง ๆ ค่ะ น้อยกว่ากลุ่มที่ไม่ค่อยขยับตัว หรือว่าลดการออกกำลังกายลง
น่าสนใจครับ นอกเหนือจากเรื่องโปรตีนตัวนี้แล้ว เขาเจอผลกระทบอื่นๆ ต่อสมองอีกไหมครับ แบบที่เห็นเป็นรูปธรรมขึ้น
มีค่ะ อีกประเด็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็คือ คนที่ไม่ได้มีพฤติกรรมเนือยนิ่งอะค่ะ คือคนที่เคลื่อนไหวสม่ำเสมอ เขาพบว่ามีความหนาของเปลือกสมอง หรือที่เรียกว่า cortical thickness มากกว่า
ความหนาของเปลือกสมอง
ใช่ค่ะ ในบริเวณที่มักจะเกี่ยวข้องกับอัลไซเมอร์โดยตรงเลย คือปกติถ้าเปลือกสมองมันบางลงเนี่ย มันเป็นสัญญาณของภาวะสมองฝ่อหรือเนื้อสมองมันลดลงอะค่ะ
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าออกกำลังกายเหมือนจะช่วยได้สองทางเลย คือลดของเสีย
ค่ะ ลดเบต้าอะไมลอยด์
แล้วก็ยังอาจจะช่วยรักษาความแข็งแรง ความหนาของโครงสร้างสมองไว้ด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ มันก็ชี้เห็นว่าการออกกำลังกายเนี่ยอาจจะสำคัญถึงขั้นชะลอ หรืออาจจะป้องกันไม่ให้อาการของอัลไซเมอร์มันแสดงออกมาเลยก็ได้นะคะ อันนี้ยิ่งตอกย้ำเลยว่า การเริ่มดูแลสุขภาพสมองตั้งแต่เนิ่นๆ โดยเฉพาะวัยกลางคนเนี่ยมันสำคัญจริง ๆ
เข้าใจเลยครับ ฟังดูมีเหตุผลมาก ๆ แต่ทีนี้การจะเริ่มหรือเพิ่มการออกกำลังกายตอนวัยกลางคน บางทีมันก็พูดง่ายแต่ทำยากนิดนึง แล้วจริง ๆ ควรจะออกกำลังกายแบบไหนดีครับ ถึงจะเรียกว่า work
คำตอบที่ดีที่สุดอาจจะฟังดูง่าย ๆนะคะ คือแบบที่เราทำได้สม่ำเสมอค่ะ
สม่ำเสมอคือหัวใจสำคัญ
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกอย่างเดินเร็ว ปั่นจักรยาน ว่ายน้ำอะไรแบบนี้ หรือจะเป็นพวกฝึกแรงต้าน ยกเวทเบาๆ ใช้ยางยืด พวกนี้ก็มีประโยชน์หมดเลย จริง ๆ การผสมผสานทั้งสองแบบอาจจะดีที่สุดนะคะ แต่ไม่ต้องคิดว่าต้องหักโหม หรือต้องไปยิมแพงๆ แค่เริ่มต้นด้วยอะไรที่เราทำได้จริง แล้วก็รู้สึกสนุกไปกับมัน อันนี้สำคัญกว่าค่ะ
เยี่ยมเลยครับ สรุปก็คือข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยมันชัดเจนมากนะครับว่าการ active ร่างกาย การขยับตัวในช่วงวัยกลางคน มันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพกายภายนอก แต่ส่งผลโดยตรงถึงการลดปัจจัยเสี่ยงอัลไซเมอร์ในระดับสมองเลย
ใช่เลยค่ะ ถ้าเรามองภาพรวมใหญ่ ๆ การดูแลร่างกายเราให้เคลื่อนไหวสม่ำเสมอ โดยเฉพาะการเริ่มหรือการเพิ่มในช่วงวัยกลางคนเนี่ย อาจจะเป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพสมองที่ดีในระยะยาว ที่แบบว่าคุ้มค่ามากๆอย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้ค่ะ
ครับผม สุดท้ายนี้ผมว่ามันมีอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อนะครับ คือนอกจากการตัดสินใจของแต่ละคนแล้วเนี่ย สภาพแวดล้อมรอบๆตัวเราล่ะครับ อย่างการออกแบบเมืองชุมชน ถ้ามันเอื้อให้คนเดินง่ายขึ้น ปั่นจักรยานได้สะดวกปลอดภัย มีสวนให้ออกกำลังกาย แบบนี้มันจะมีส่วนช่วยส่งเสริมสุขภาพสมองของผู้คนในวงกว้าง หรือช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ในระดับสังคมได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกมุมที่สำคัญที่เราอาจจะต้องมองกันต่อไปนะครับ